Mazda2 1.3 Skyactiv High Connect ปี 2017 ครับ ราคาถูกสุดๆนะครับ 398,000 บาทเท่านั้นเอง เลขไมล์ 88,000 กิโลเมตรนะครับผม มาด้วยชุดแต่งสปอร์ตรอบคัน สวยครบจบในคันเดียวเลยนะครับผม โอเคครับ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ ผมโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ เจอกันกับ รถสวย by ศิลากันอีกนะฮะ รถสวยขายถูก by ศิลานะครับ วันนี้ก็มีเจ้า Mazda2 คันนี้เลย สีแดงนะฮะแจ๋นแหลนเลยทีเดียวนะครับ กับมาตรฐานของเรานะครับ Good Inspection นะครับ เชื่อมั่นในคุณภาพรถยนต์มือ 2 ที่ผ่านการตรวจสอบโดย Good Inspection นะครับกับ ธนาคารนะทหารไทยธนาชาตินะครับ ตรวจสอบให้เรานะครับกว่า 300 จุดเลยทีเดียวด้วยเครื่องมือนะครับทันสมัยนะครับ รับประกันว่ารถคันนี้โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ100%นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพามาดูรถด้วยกันนะครับ คันนี้มาด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมมาด้วยชุดแต่งนะฮะก็รถมีรอยขีดๆรอยใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เดิมๆสวยๆครับผมนะ นี่มาด้วยสวยหน้า <laughs> ไฟหน้านะครับ แบบสวยงามเลยทีเดียวนะครับกระจังหน้านะฮะแบบฉบับของ Mazda เขานะครับผมเนี่ยชุดแต่งนะฮะได68นะฮะนี่สวยครับไอ้คันนี้สีเดิมนะฮะสีเดิมนะครับล้อแต่งมาสวยเลย นะฮะยาง เหลือๆนะครับ นี่คันนี้ยางเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ ได้ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีการทำสีเก็บงานเลยนะครับคันนี้ สีเดิมโรงงานสวยๆใสๆเลยนะครับผม เนี่ยพามาชมรอบคันดูกันก่อนนะครับผม ชุดแต่งนะฮะทั้งหน้าหลังข้างครบเลยนะครับผม เนี่ย ไฟหลังนะฮะ Skyactiv นะฮะเทคโนโลยีนะครับกับ Mazda2 นะครับ ให้ แรงต้นดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมนะเป็นอีโคคาร์ที่แรงต้นดีนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมนะ มีไฟเลี้ยวนะบอกสถานะที่กระจกข้างด้วยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ชุดแต่งนะฮะ สวยเลยทีเดียวนะครับ แต่งสวยจบครบนะฮะคันนี้นะ นี่แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวผมให้ดูก่อน มีปุ่มเขาเรียกว่าปุ่ม keyless นะครับ เพราะว่าเป็นกุญแจอัจฉริยะเปิดสามารถกดนะฮะล็อกแล้วก็เปิดด้วยปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องเอากุญแจออกมาเล่นนะฮะ ไม่ <laughs> ต้องเอากุญแจออกมาใช้งานนะครับ ภายในสวยครับ ตามแบบฉบับสไตล์มาสด้าเขาเลยทีเดียวนะครับ นะ ข้างในเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าแบบหนาหนาอย่างดีนะครับ ไม่ใช่เป็นเบาะผ้าย้วยๆนะครับ เดี๋ยวจะมี ถอดเบาะไปซักให้อีกทีหนึ่งนะครับคันนี้นะ เบาะค่อนข้างเลอะมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราถอดซักให้นะครับ นี่นะปุ่ม keyless นะครับผมนี่เทคโนโลยีของ Honda ไอของ Mazda นะครับ แล้วก็อีกหลายๆคันที่เป็น Smart Key นะครับผมนะ รถสวยเดิมครับนี่ สวยเดิมครับสวยเดิม นะสะอาดครับคันนี้ พวงมาลัยก็ดูดีนะครับดูสะอาดนะครับเป็น multifunction นะครับ นี่คันนี้ยังไม่มี cruise control นะครับยังไม่มี cruise control นะครับมีระบบ นะของ เขาก็ครบเลยทีเดียวนะครับไม่มี cruise control นะครับจากที่ดูนะ กระจกนะครับไฟฟ้าทั้ง4ด้านนะครับ รับประกันรถสวยเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ รอยอาร์ค ต่างๆนะฮะ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ทางร้านนะครับรับประกันนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ 100% นะครับผม หากเจอชนหนักพลิกคว่ำนะครับแค่คืบเดียวนะครับ ซื้อรถไปภายใน3วันนะฮะรับซื้อคืนนะ และให้ค่าเสียเวลาถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมเพราะเรากล้าการันตีถึงคุณภาพของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวผมพามาสตาร์ทรถ สตาร์ทอะไรกันดูหน่อยคันนี้มาด้วยกุญแจอัจฉริยะ1ดอกนะครับอาจจะต้องไปทำเพิ่มเอากดเหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ทนะ ให้ดูก่อนนี่ กดทีเดียวครับ เพียงแค่นี้รถก็จะทำงานนะครับมาด้วยหน้าตาทรงสปอร์ตสไตล์ Mazda นะฮะ เลขไมล์ 88,670 กิโลเมตรนะครับผมไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับผมนะ มาหน้าปัดแล้วก็ม่านวัดกิโลเมตรตรงนี้แล้วก็มีม่านวัดกิโลเมตรตรงนี้ด้วยนะครับ นี่มี น้ำมันนะครับแบบดิจิตอลนะครับให้เราดูนะครับนะ นี่นะพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับควบคุมต่างๆนะครับไปยังตรงนี้ได้นะครับนะ หน้าจอสาย Mazda นะครับมีกล้องถอยหลังเพื่ออำนวยความสะดวกความปลอดภัยด้วยนะครับผมนะ นี่ Mazda นะครับ แล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆนะครับ FM AM ต่างๆนะครับนี่ ผมเล่นต่างๆก็สามารถควบคุมจากตรงนี้ได้เลยนะนี่ผมเล่นจากตรงนี้นะเนี่ยไปยังหน้าจอนะครับนี่ มีอะไรเนี่ย นะครับนะ มีเรื่องการทดสอบน้ำมันมีอะไรแจ้งเตือนในตรงนี้นะครับนี่ มันก็จะมีบอกแจ้งเตือนการบำรุงรักษาอะไรพวกนี้ก็มีครบนะครับผมนะครับ มีเรื่องของมีเดียนะครับผมนะมีเรื่องของ map นะครับนี่ navigator ต่างๆก็มีให้นะครับสำหรับ Mazda นะ นี่ นะครับก็ option ต่างๆตรงนี้นะครับ Mazda มีครบนะครับแอร์ก็เป็นแบบ auto ก็ได้ manual ก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมมีปุ่มปรับให้ต่างๆนะครับให้เรา auto แบบนี้ก็ได้นะครับอุณหภูมิองศาต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีช่องนะฮะ นะครับใช้งานต่างๆอีกเยอะแยะเลยนะครับผมทั้ง USB ทั้งไฟ 12 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะก็มีนะที่วางของนะครับ นี่เกียร์ออโต้นะครับ สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ก็ได้นะครับผมแล้วก็มีปุ่มสปอร์ตนะครับ ปุ่มสปอร์ตเป็นเหมือนปุ่มในตัสนะครับรถเราจะแรงขึ้นนะครับ เมื่อเรากดนะครับ กดขึ้นมันก็จะเอาไว้แซงอะไรประมาณนี้นะครับผมพอแซงเสร็จแล้วเราก็กดมากดถอยหลังมาที่เดิมมันก็จะกลับไปสู่โหมดปกตินะครับผมนะสวยงามครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม control นะครับ เกี่ยวกับหน้าจอทั้งหมดนะครับผมนะลายตรงนี้นะครับก็เหมือนเป็นหนังน้อยๆนะครับ ผมนะตัดกับสีดำนะครับ ในคอนโซลหน้าตรงนี้นะฮะ ก็สวยงามมากๆนะครับมาด้านะครับ ใครที่หาอยู่ไม่ว่าวัยรุ่นวัยทำงานหรือวัยไหนๆก็ใช้ได้นะครับผมนี่ สวยงามนะครับ สวยงามจริง ๆนะครับนี่ นะก็ สามารถปรับนะกระจกพับได้ต่างๆนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะที่กระจกข้างให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถปรับกระจกนะครับ ขึ้นลงสูงต่ำนะครับ ซ้ายขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ กดโยกนะครับผมนะ สวยเลยนะครับ เสียงเพลงผมเสียงลำโพงผมว่าโอเคนะ เสียงเบสเสียงอะไรออกเสียงดีเลย น่าเห็นไหม เนี่ยนี่ผม control ทางพวงมาลัยนะครับผมนะครับ ก็สามารถรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ จากพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมพาไป ดูข้างหน้านะครับ ไปดูข้างหน้าด้วยกันนะครับ ผมไปฟังเสียงเครื่องต่างๆ ด้วยกันนะครับ ว่าเครื่องเดินดีไหมเดินเรียบไหมอะไรยังไงไหมนะครับผมนะ ร้านตั้งอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ เรามีบริการทำสัญญา แล้วก็พร้อมส่งรถให้ถึงที่นะ เรามีรถสไลด์ส่งให้นะครับผมนะ ไม่ต้องห่วงครับในเรื่องของ การส่งรถต่างๆนะครับ เครื่องเดินเรียบเนียนสวย นี่ เห็นไหมฮะ สวยสะอาดครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ นี่ น็อตฝากระโปรงมีรอยผัน นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็อาจจะถอดฝากระโปรงไปทำนะครับ มีของตกหล่นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เรื่องของชนหนัก นะครับพลิกคว่ำเนี่ยไม่มีแน่นอน 100%ครับ มั่นใจในคุณภาพของเราได้เลยนะครับ ก็มีบ้างนะครับรถนะ โอเค หากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับกับเซลโยนะครับผมนะ 0614744451 หรือ add ไลน์มาคุยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ RZ444 นะครับผมยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับกับ Mazda2 1.3 Skyactiv High Connect ปี 2017 นะครับ ราคา 398,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมดอกเบี้ยถูกสุดๆเพียง 2.79%เท่านั้นเอง สนใจอะไรยังไงก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ